โอ้ยไม่ได้มาหลายวันแล้วเนี่ย ร่างเก่าร่างแก่ เป็นจังไรฟังน่ะ
เห็นว่าเปลี่ยนไปหลายบ่ล่ะบัดเนี่ย ฮะ
ใจคนเฮาบ่เปลี่ยนหรอก
ว่า
คือเก่าอยู่
ว่า อืม
ยายน้องครับ
อ่า
ไม่ได้กินจุตับโอ้เป็นตะโดน 2-3 เดือนแล้วเนี่ย
อ่า
มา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 
เนี่ย เอาละครับผมเสือตีครับผมห่างหายไปโดนโดนเราบ่ได้มาโดนแล้ว
เพิ่ นบ่ได้มาโดนแล้วตาพัดเพิ่นย้ายไปอยู่อีหยังกะลมเก้าบ่
ล่มเก้าล่มเก้า
โอ้เพิ่น
มื้อนี้เพิ่นได้มาจัดหนักเลย
หิว <laughs> เพิ่นหิวแห้งเพิ่นว่าไปอยู่เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อว่าซั่น อ่ะจัดไป
จู้ตับติมื้อนี้เพิ่นว่า
จุดตับอย่างเดียวแคนๆ
บ่
เต็มที่โลดว่าซั่นว่า
เพิ่นบ่กินอย่างอื่นเลย
บ่กินอย่างอื่น
โอ้โห
เพิ่นว่าอยู่ลมเก้าบ่มีตับกินว่าซั่นว่า
กลับมางวดนี้จอยเบิดเลยเพิ่น
หน้าแห้งกันเลย
บ่ได้กินแนวมีเลือดมีอย่างหลายเห็นบ่
เดี๋ยวยายนุ่งจัดตับให้เพิ่น จักหน่อยก่อน อยากหลายว่าซั่น
ยาของผมก็เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่ะเพื่อนมาเพื่อนมา จัดการเลยเพื่อนหิวแห้งสิอ่ะ
ผม
พูดก่อนเลย
เขาบ่เอาเขา
ครับโอ้ตาตีครับตาตีมาแล้วครับ โอ้หิวข้าว หิวข้าวสุดๆเลยวันนี้
มาเยี่ยมมายามครับโดนแล้วที่บ่เจอกัน ปีหลายเดือน
3เดือนให้หลัง
อ่ะเข้า
อย่าไปกินข้าวหลาย
กินอยากตับแห้งให้กิน
ไปอยู่หมองอดหมองอยาก
โอ้ไม่ได้กินมากี่เดือนเนี่ย3 เดือนเนี่ย
โตทั้งบ้านเลย
3 เดือนให้หลังอ่ะไม่ได้กิน ไม่แตะเลย
มันไปอยู่หมองอดอยากเลย
มันไม่ได้มองโอจากนะแต่
เจ้าใหญ่ไปพ่อสามเดือน
มันมาแซบเหมือนที่นี่เนาะมันก็เลยมาคุ้นเคยมันหนึ่งไม่คุ้นเคยสถานที่อันนี้ มันเหมือนภูมิลำเนาเราเดี๋ยวกลับมาที่เดิม มันก็แซบอะไร เนาะ เอาลบมาว่ะ
กินกันซ่า กินกันซ่า
อย่า รอ action โอ้เผ็ดเผ็ดแซ่บ บ่เผ็ดบ่แซ่บ โอ้โหกินร้านไหนรสไหนก็แบบ มาหอดมาถึง มากินร้านเก่าเหมือน สถานนาโคตรได้ครับ มันแซ่บมันนัว แน่นอนที่สุดเลยครับ โอ้แซ่บอีดี
เอาแนวสดน้ำไหมมันจะอันนะ
อ่อนเลย
เอายังก็ได้ ว่าแกงเอาแกงขี้เหล็กมามันก็ได้ อันนึง
อ้าวมันก็อะไรยังว่าไง
อ่า
ฮะอ้าวได้ยังน่ะ
อ๋อ อ่ากำลังจุ
โอ้ เธอจูบบ่
อ่า
จูบไปค่ะ
เนาะกำลังแซ่บกำลังแซ่บ
ฮะ
กำลังแซ่บ
เอาแกงขี้เหล็กให้มันมาอันนั้นแกงอันนั้น
แกงลาว
อันแกงขี้เหล็กเจอแกงขี้เหล็กมัน
โอ้เจ้าไอ้คนยังว่าไง
อ่า
เดี๋ยวมันจะ
เอาถุงออก
เอา
โอ้โห
แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว
แม่ยัง
หนังงัวหรือหนังควาย
มา
อาหารเกิดครับ
อาหารเกิดมาเนี่ยโอ้โห
ถวายให้ปานพระราชา โอ้ยนางกินอย่างเดียว
บอกแล้วว่าอยู่น้ำข่อยกับเขาบ่อึดบ่อยากอาหารการกินเพียบ
บ่ลืมเลยนะ บ่ลืมดอก
ไปที่ผมตายว่าตายอยาก
ไปอยู่พุ่นฟ้าเมื่อไหร่ผมโอโซน
ขี้เหล็กก็ยังอยู่ได้แม่นทุกมื้อนี่ ตั้งแต่โตไปพักขี้เหล็กทอดยอดหมดเลย
เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ได้กินแซ่บๆแซ่บๆนัวๆพลังก็คืนมาหน่อย เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บอร่อยก็อร่อยล้ำก็ล้ำโอ้ล้ำไม่ล้ำเงา ขมแต่ลำ ขมแต่ลำ โอ้ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วเนี่ย ประมาณ2 เดือน มาเพราะความคิดฮอดครับ คิดฮอดฝีมือคิดฮอด อะไรที่หลายอย่าง คิดฮอดเพื่อความกลมกล่อม โอ้ แม่นบ่
คุยคุยคุย
กินให้มันอิ่มเด้อ ไปพุ่นบ่ได้กลับมาง่ายเด้อีกหลายเดือนพุ่นได้จึงจะได้มา
เนี่ยกินไร
ตอนติดคุกหรือไปอยู่ ทั้งเผ็ดหรือยังเนี่ย เผ็ดดิ
เผ็ดอยู่
เป็นเงินเป็นนี่เลย
มัน ไม่ได้กินนาน
เอาละครับผมอุ้ยเสือลายตายอดตายอยากครับผมอยู่หมองเงินหิวแห้งเลย สู้สัตว์สู้เซ่มากอยากกินจุตับครับเดี๋ยวต้องจัดเต็มมาแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะครับผม ครับผม ครับ ครับผมเอาไว้เท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับผม